เรื่องราวของเจ้านางน้อยนิลยานาคนาคี พระราชนัดดาพญานิลกานาคราช กำเนิดในตระกูลกัณหาโคตมะ ร่างพญานาคนั้นเป็นสีดำประกายเขียวเข้ม ร่างมนุษย์นั้นมีใบหน้ามนเล็ก ดวงตาสดใสมีรอยยิ้มน่ารัก อยู่อาศัยในแถบลุ่มแม่น้ำซองกาเลีย เจ้านางน้อยนิลยานาคนาคี มักขึ้นมาคุกคีกับมนุษย์อยู่เป็นประจำ ชอบเครื่องประดับที่เป็นเงินและชอบเรียนรู้งานถักสานของตกแต่งพื้นเมืองของมนุษย์ เจ้านางน้อยได้ครองรักกับอนันชิตะนาคราช เป็นหนึ่งในทหารองครักษ์ของพญานิลกานาคราช ทั้งสองมีความแตกต่างที่เติมเต็มกันและกัน พญาอนันชิตะนาคราชนั้นมีความแข็งแกร่งดุดัน ไม่มีความอ่อนโยนเลยสักนิด ส่วนเจ้านางนิลยานาคนาคี มีความสดใสล่าเริง ทุกครั้งที่ท่านอนันชิตะเห็นเจ้านางน้อย ก็เหมือนโลกทั้งใบจะเปลี่ยนไป ท่านนั้นเหมือนถูกสะกดมิให้สามารถละสายตาจากเจ้านางน้อยได้เลย ครั้งหนึ่งเมื่อเจ้านางน้อยไปเที่ยวเล่นและถูกอาคมของหมอผี ที่วางอาณาเขตไว้กันอมนุษย์ไม่ให้เข้าใกล้พื้นที่ ทำให้เจ้านางอ่อนฤทธิ์และกำลังจะคืนร่างเป็นนาค ท่านอนันชิตะรีบเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน แล้วรีบนำเจ้านางกลับไปพักฟื้น และนี่คือจุดประกายความรักของทั้งสองค่ะ ทั้งสองครองรักกันได้ไม่นาน บุญวาสนาในเมืองหน้าของเจ้านางน้อยก็หมดลง เพราะภูมิเทวดานั้นอยู่ได้ด้วยกำลังบุญที่สะสมมา เจ้านางน้อยปัจจุบันได้มาเกิดแล้วนะคะ ส่วนท่านอนันชิตะนาคราชยังคงทำหน้าที่ต่อไปในมหานครของท่านนิลกานาคราช อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่ หากใครชื่นชอบคลิปของอาจารย์ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์คลิปให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ